สวัสดีค่ะ ทริปนี้นะคะอยู่กับอุดมพรนะอุดมพรพาเพลินคือเก่าพี่น้อง นะคะสวนอุดมพรนะคะ อยู่บ้านหนองชวานตำบลปงไฮอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะคะ อยากจะติดต่อสนใจนะคะ มาเบิงงานหรือว่าผลิตภัณฑ์เนาะเป็นส่วนหลายสวนของเฮาจะเป็นการปลูกพืชผสมผสานนะคะ บางคนกะ เบิงใน YouTube จะเป็นบางตอนที่อุดมพร เฮ็ดไว้นะคะ เพื่อว่าเฮ็ดไว้เพื่อว่า เอาไว้เตือนความจำตัวเอง เอาแล้วก็ หมู่ที่เบิงนะคะ ที่มักทางการเกษตรเนาะเอาเป็นแนวทางเป็นบางอย่างนะคะ กับงานสวนอุดมพรเองเนาะ เมื่อนี้นะคะ อันนี้คือต้นทุเรียนอ่า สองปีแล้วนะคะสองปีเดือนเดือนน้ำเฮานะกรกฎา นะคะ เดือนกรกฎา อ่าตัวนี้นะคะจะมาบอกวิธีการเพิ่นว่า เบิ่งจังใดดูแลจังใดเนาะก็เรียนรู้นะคะบ่ได้เก่งนะคะบ่ได้เก่งก็ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ศึกษากับต้นต้นไม้ต้นพืชแต่ละอย่างแต่ละชนิดเนาะ เพิ่นบอกว่าปลูกทุเรียนได้เงินก็อยากมีคือเพิ่นก็เลยปลูกนะคะ ในสวนเฮาอยู่ที่เจ็ดสิบต้นนะคะ อ่าตัดยางออกอยู่ประมาณสี่ไร่นะคะ ตัดต้นยางน้อย ยางที่เปิดกรีดแล้วเด้อุดมพรตัดออกนะ ตัวนี้ไปทำเป็นถนนลงไปสวนข้างล่างเนาะ ก็มีหลายอย่างน้ำกันบอกบอกได้บ่เบิดนะคะก็ก็ติดตามงานกันเอา นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะบ่บ่บ่ไลค์บ่แชร์ก็บ่เป็นอย่างเนาะเบิ่งเป็นแนวทางของตัวเอง เอามาเข้าเรื่องตรงที่ว่าเป็นอย่างตรงตัดต้นกล้วยมาใส่แบบนี้นะคะ ต้นกล้วยนะคะ เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยที่ดีนะคะ จุลินทรีย์หลาย นะกับบ่ได้เรียนเรื่องการเกษตรมาดอก แต่ว่า ในระยะที่เราปลูกมานี่จากหนึ่งปีถึงสองปี ก็ได้เรียนรู้มาว่าการตัดต้นกล้วยใส่นะคะ ก็จะเฮ็ดให้ดินมันร่วนซุยแล้วก็เฮ็ดให้อ่า เฮ็ดเฮ็ดให้ปุ๋ยเนี่ยนะเฮ็ดให้ต้นต้นกล้วยนี่สลายย่อยย่อยสลายเป็นปุ๋ยได้อย่างดีเลยพี่น้อง อันนี้อุดมพรใส่โดนแล้วนะคะ ก็เลย มาใส่อีกรอบหนึ่งปกติใส่หนาแรงเหมาะที่สุดเพราะว่า อ่าใส่ต้นกล้วยนี่ นะคะ มันจะซอยเฮ็ดให้ดินซุ่มนะคะซอยเฮ็ดให้นาดินบ่บ่แข็งกระด้างเนาะค่ะ อ่าบางคนบ่มีทุนปลูกใหม่ๆก็ใส่สายยางหดเอานะคะแตะกอนอุดมพรก็ใส่สายยางนะคะก่อนที่จะได้สปริงเกอร์มาใส่สปริงเกอร์ที่จริงนะต้นซ้ำนี่นะคะอ่าตามความคิดอุดมพรน่าจะเป็นสอง สองหัวแล้วสำหรับสปริงเกอร์เนาะน้ำจะได้เพียงพอแล้วก็ เอ่อน้ำจะได้กระจายกระจายไปได้ไกลนะคะ มันก็จะเฮ็ดให้ค่าความชุ่มชื้นไปได้ไกลนะคะเฮาให้ปุ๋ยให้หยังหากมันก็จะไปได้เร็วต้นก็จะใหญ่เร็วเนาะ ก็มีต้นใหญ่ต้นขี้ไร่นะคะ ตัดต้นกล้วยมาแล้วก็ซับใส่แบบนี้เด้อพี่น้อง นะอีกบ่โดนนะคะสองสามเดือนก็ย่อยสลาย ย่อยสลายเป็นเป็นขี้ดินเป็น เป็นดินไปเลยล่ะพี่น้องเนาะเป็นดินไปเลย ตัดเป็นต้นๆนะ จะปลูกกล้วยแซมเพราะว่า อาศัย อาศัยจะได้ตัดต้นมาใส่ใกล้ๆนะคะเฮากะ พยายามที่จะบ่ให้ต้นกล้วยมันใหญ่แต่นี่อุดมพรเฮ็ดบ่ทันนะเฮ็ดบ่ทัน ใหญ่ไปหลายแล้วนะที่มีต้นกล้วยจะเป็นแถวทุเรียนนะคะ ตายแน่ย่างแน่เรียนรู้กันไปนะกับบ่ได้ซีเรียสนะคะทำเกษตรอย่าซีเรียสเนาะการซีเรียสมันหลาย มันก็จะเฮ็ดให้เฮาทุกข์เป็นทุกข์ความอยากได้หลายเฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์เนาะ อันนี้ปลูกพร้อมกัน ก็มีต้นน้อยต้นใหญ่นะคะ แต่แถวข้างบนนี่ก็จะต้นใหญ่ได้พี่น้องนี่คือการดูแลเพราะว่าเฮา ข้างบนนี่เฮาเฮ็ดสวนผักนะคะมันก็เลยเป็นการที่ว่าได้หดเทินไปพร้อมใส่ปุ๋ยไปน้ำเนาะนี่ ต้นใหญ่คือกัน อันนี้สองปีเท่ากันพี่น้อง ก็มีต้นน้อยต้นใหญ่ นะคะมันก็บ่เสมอไปเนาะ เอาเป็นว่าแค่นี้เนาะเคล็ดลับในการดูแลนะคะอุดมพรก็จะใส่ ต้นกล้วยนะคะเป็นการบำรุงดินไปพร้อมนะคะก็ใส่ขี้งัวขี้ควายนะคะตามที่เราหาได้นะ แล้วก็เศษหญ้านะคะเราก็เอาไปคลุมดิน สวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามงานนะคะ